สวัสดีค่ะนักเรียนใน อี พี ที่สามนี้เราจะมาเรียนเรื่องรากที่สองของจำนวนจริงกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนครูจะให้เวลานักเรียนได้เตรียมสมุดกับปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้ดีนั้น นักเรียนจะต้องเขียนและคิดตามไปด้วยค่ะ จึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้เตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันค่ะ ต่อไปเราจะมาศึกษาบทนิยามกันก่อนนะคะ บทนิยามนะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงค่ะ y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อนะคะ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ เนื่องจากกำลังสองของจำนวนจริงใดๆนะคะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ จะเป็นลบไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่าของ y ยกกำลังสองนะคะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่ะ จาก y ยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ย่อมส่งผลให้ x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ จากบทนิยามนะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงนะคะ y เป็นรากที่สองของ x แสดงว่า x นะคะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่ะ ทวนบทนิยามอีกครั้งหนึ่งนะคะ y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะสองนะคะ เป็นรากที่สองของสี่ เพราะสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ค่ะ และลบสองนะคะ เป็นรากที่สองของสี่ เพราะลบสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ค่ะ ต่อไปนะคะสี่เป็นรากที่สองของสิบหก เพราะสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกค่ะ และลบสี่นะคะ เป็นรากที่สองของสิบหก เพราะลบสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกค่ะ ต่อไปนะคะหนึ่งส่วนสามเป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนเก้า เพราะหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าค่ะ และลบหนึ่งส่วนสามนะคะ เป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนเก้า เพราะลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าค่ะ ต่อไปนะคะหนึ่งส่วนห้าค่ะ เป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนยี่สิบห้า เพราะหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบห้าค่ะ และลบหนึ่งส่วนห้านะคะ เป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนยี่สิบห้า เพราะลบหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะศูนย์เป็นรากที่สองของศูนย์ เพราะศูนย์ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ค่ะ จากบทนิยามนะคะ y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ จะพบว่านะคะ ถ้า x นะคะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วนะคะ x จะมีรากที่สองที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะคะ ค่าของรากที่สองดังกล่าวก็คือค่า y นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะพบว่าสี่นะคะ มากกว่าศูนย์ค่ะ จะมีรากที่สองของสี่เท่ากับสองนะคะ ซึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ สิบหก มากกว่าศูนย์ค่ะ จะมีรากที่สองของสิบหกนะคะ เท่ากับสี่ค่ะ ซึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งส่วนเก้านะคะ มากกว่าศูนย์ค่ะ จะมีรากที่สองของหนึ่งส่วนเก้านะคะ เท่ากับหนึ่งส่วนสามค่ะ ซึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งส่วนยี่สิบห้านะคะ มากกว่าศูนย์ค่ะ จะมีรากที่สองของหนึ่งส่วนยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งส่วนห้านะคะ ซึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ และนะคะ ศูนย์ค่ะ เท่ากับศูนย์นะคะ จะมีรากที่สองของศูนย์ซึ่งเท่ากับศูนย์ค่ะ ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ จะพบว่าถ้า x นะคะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้ว x จะมีรากที่สองที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่ะ ค่าดังกล่าวคือค่าของ y นะคะ เรียกรากนี้ว่ารากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนจริงลบของ x ค่ะ และแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ โดยเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายกรณค่ะเมื่อ y นะคะเป็นจำนวนจริงใดๆจะได้ว่าลบ y ยกกำลังสองเท่ากับ y ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นถ้ามีจำนวนจริง y ยกกำลังสองแล้วได้ x นะคะกำลังสองของลบ y ก็จะเป็น x ด้วยค่ะจากบทนิยามนะคะ y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ และจากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จะพบว่าถ้า x มากกว่าศูนย์นะคะ แล้วจะมีรากที่สองของ x สองรากนะคะ ก็คือรากที่สองของ x และลบรากที่สองของ x ค่ะ โดยที่รากที่สองของ x จะเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ ส่วนลบรากที่สองของ x จะเป็นจำนวนจริงลบค่ะ แต่ถ้า x เท่ากับศูนย์นะคะ จะมีจำนวนจริงจำนวนเดียวค่ะ ก็คือศูนย์ค่ะ เป็นรากที่สองของ x นั่นคือรากที่สองของศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ ถ้า x น้อยกว่าศูนย์นะคะ จะไม่มีรากที่สองของ x นะคะ ที่เป็นจำนวนจริงค่ะ สำหรับการหาคำตอบของรากที่สองของ x ที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์นั้น เราจะหาคำตอบในหัวข้อเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะพบว่ารากที่สองของสี่นะคะ มีสองคำตอบค่ะ คือสองและลบสองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพบว่ารากที่สองของสิบหกค่ะ มีสองคำตอบค่ะ คือสี่และลบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รากที่สองของหนึ่งส่วนเก้านะคะ เราจะพบว่ามีสองคำตอบค่ะ คือหนึ่งส่วนสามและลบหนึ่งส่วนสามนะคะ ต่อไปค่ะ รากที่สองของหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะคะ เราจะพบว่ามีสองคำตอบค่ะ คือหนึ่งส่วนห้าและลบหนึ่งส่วนห้านะคะ และสุดท้ายค่ะ รากที่สองของศูนย์นะคะ เราจะพบว่ามีคำตอบเดียวค่ะ คือศูนย์ค่ะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่สองกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ จงหารากที่สองของสิบหกนะคะ เนื่องจากสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกค่ะ และลบสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นรากที่สองของสิบหกก็คือสี่และลบสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จงหารากที่สองของหนึ่งส่วนเก้านะคะ เนื่องจากหนึ่งส่วนสามนะคะ ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าค่ะ และลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นรากที่สองของหนึ่งส่วนเก้าก็คือหนึ่งส่วนสามและลบหนึ่งส่วนสามค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ จงหารากที่สองของสองค่ะ เนื่องจากรากที่สองของสองยกกำลังสองเท่ากับสองนะคะ และลบรากที่สองของสองยกกำลังสองเท่ากับสองเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นรากที่สองของสองคือ รากที่สองของสองและลบรากที่สองของสองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ จงหารากที่สองของสามนะคะ เนื่องจากรากที่สองของสามยกกำลังสองเท่ากับสามค่ะ และลบรากที่สองของสามยกกำลังสองก็เท่ากับสามเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นรากที่สองของสามคือ รากที่สองของสามและลบรากที่สองของสามค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ จะได้ว่า รากที่สองของ x เท่ากับ y ค่ะ เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ หมายความว่า y ยกกำลังสองเท่ากับ x ค่ะ และ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่ะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเราจะมาศึกษาตัวอย่างที่สามกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ จงหารากที่สองของยี่สิบห้าค่ะ เนื่องจากห้ายกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านะคะ และห้ามากกว่าศูนย์ค่ะ ดังนั้นรากที่สองของยี่สิบห้าเท่ากับห้าค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ จงหาหนึ่งส่วนรากที่สองของสี่สิบเก้าค่ะ เนื่องจากเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้านะคะ และเจ็ดมากกว่าศูนย์ค่ะ ดังนั้นหนึ่งส่วนรากที่สองของสี่สิบเก้าเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ จงหาหนึ่งส่วนรากที่สองของหกสิบสี่ค่ะ เนื่องจากแปดยกกำลังสองเท่ากับหกสิบสี่นะคะ และแปดมากกว่าศูนย์ค่ะ ดังนั้นหนึ่งส่วนรากที่สองของหกสิบสี่เท่ากับหนึ่งส่วนแปดค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จงหารากที่สองของศูนย์ค่ะ ศูนย์ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์นะคะ และศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ ดังนั้นรากที่สองของศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดจากปัญหาต่อไปนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งคำตอบไปยังฟอร์มที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดจากการแก้ปัญหานี้ที่นักเรียนเขียนลงในสมุดไปยัง Classroom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ